สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับที่ ยี่สิบสองนะครับเดือนเมษายนนะฮะซึ่งครับวันนี้ก็เป็นวันที่มีฤกษ์นะครับฤกษ์งามยามดีแต่ว่าเขาเรียกว่าเป็นโจโรฤกษ์นะฮะนะผมเคยทำคลิปนะครับโจโรฤกษ์นะฮะลองเข้าไปดูได้ครับฤกษ์โจรนะฮะฤกษ์โจรมาอย่างไรโจโรคือโจรนะครับ สมัยก่อนก็อย่างที่บอกว่า ฤกษ์โจรนี่มันน่ากลัวนะครับแต่ยุคปัจจุบัน วันนี้ครับใครที่ตั้งใจอยากจะทำอะไรเป็นพิเศษนะครับวันนี้ให้ทำนะฮะให้คุยนะครับเขาว่าเลิกจู่โจมเนี่ยเราจู่โจมในการ คุยเรื่องสำคัญก็ได้นะครับ อยากจะให้ใครช่วยเหลือวันนี้วันนี้คุยอยากเคลียร์เรื่องสำคัญกับแฟนจู่โจมในการคุยก่อนนะครับแปลว่าวันนี้ถ้าอยากทำอะไรที่สำเร็จเป็นพิเศษให้เริ่มก่อนคุยก่อนนัดก่อน ตกลงก่อนนะครับเนี่ยวันนี้เราจะสำเร็จนะครับในภารกิจที่เราต้องการนะครับแล้วอีกอย่างครับในช่วงนี้เหมาะกับการวางแผนนะฮะวางแผนเรื่องสำคัญบางคนอาจจะแล้วก็อย่างคือทำอะไรเกี่ยวข้องกับการเงินนะครับนะวางแผนยกตัวอย่างวางแผนการเงินนะฮะวางแผนเรื่องการงานวางแผนชีวิตนะฮะก็ได้นะครับแล้วก็เรื่องของการเงินเปิดสมุดบัญชีใหม่อะไรก็ได้นะครับโอเคนะฮะประมาณนี้นะ เออพูดถึงพูดถึงยุคปัจจุบันนะฮะพูดถึงเปิดสมุดบัญชียุคปัจจุบัน ธนาคารน้อยลงเนาะสังเกตไหมฮะ ตู้สาขานะฮะแต่ละตู้เนี่ยไม่ใช่แค่แบงค์หายไปนะผมว่าตู้สาขาสมัยก่อนผมจะ เรียกว่าใช้เงินนะครับกดเงินไม่ใช่บัตรอะไรเงี้ยนะฮะก็จะใช้แบบนี้นะครับ แล้วพอแล้วก็จะมีตู้ประจำนะฮะ แล้ววันก่อนนู้นนะครับ ก็จะเข้าไปกดอ้าวกลายเป็นผนังไปแล้วนะฮะไม่มีแล้วนะครับก็ต้องหาที่กดใกล้บ้านเอาไปเจอนะฮะ เป็น มอเล็กๆนะครับแหมสักพักหนึ่งอีกสักวันก่อนก็ไปหายไปเลยนะครับสังเกตว่าตู้หายไปเรื่อยๆครับไม่ใช่แค่แบงค์หายนะฮะ ต่อไปโลกเรามันก็จะเข้าสู่ยุคเหมือนกับเงินดิจิตอลเนาะคือ จะลดการใช้เงินกระดาษนะฮะให้มากที่สุดนะครับมันก็จะกลายเป็นว่าเงินเดือนคุณเข้านะครับพอเข้าปุ๊บก็เป็นตัวเลขนะฮะเป็นตัวเลขเข้ามาใน บัตรของเรานะครับหรือว่าในการ์ดของเราหรือว่าใน โทรศัพท์ของเรานะฮะเราก็โทรศัพท์ไปซื้อของนะฮะสังเกตว่ามันไม่มีการใช้เงินทอนเงินนะครับยุคปัจจุบันเขาจะดันให้ไปสู่จุดนี้นะครับแต่ตอนนี้นะครับแต่ต่างจังหวัดเขาก็ยังใช้เงินแบงก์อยู่นะฮะบางร้านเขา บอกว่ารับเงินสดอย่างเดียวด้วยนะครับในยุคปัจจุบันก็ยังมีนะฮะไม่ใช่ไม่มีนะครับแต่ว่าก็จะค่อยๆดันออกไปเรื่อยๆนะครับจน เข้าสู่ยุคสักยุคหนึ่งในอนาคตนะครับคือเราจะไม่มีเหรียญมีแบงค์นะฮะแบบนี้กันแล้วนะอืมแต่มันจะอาจจะใช้เวลานานหน่อยแต่ว่าค่อยๆผลักดันไปเรื่อยนะครับดังนั้นใครที่ ยังใช้เหรียญใช้แบงค์อยู่นะฮะพยายามปรับตัวนิดนึงนะฮะผมเชื่อว่า หลายคนมันแบบบางคนก็ไม่อยากจะเปลี่ยนนะครับแต่เดี๋ยวโลกก็จะเปลี่ยนเราเองฉะนั้นเราก็เรียนรู้นิดนึงแล้วกันนะครับเลขมงคลครับในวันนี้ครับมีดังนี้ฮะเลขแรกครับที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะครับคือเลขหนึ่งนะครับอ่าเลขต่อมาครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษครับคือเลขสองนะฮะนี่นะสอง หนึ่ง สองนะครับเลขต่อมาครับคือเลขแปดนะครับแล้วก็เลขสุดท้ายนะฮะที่ใช้ได้ใช้ได้ดีคือเลขเจ็ดนะครับส่วนเลขที่วันนี้ไม่ใช้คือเลขสามนะครับไม่สี่นะสามนะฮะสีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้ครับสีแรกครับคือสีเหลืองนะฮะสีต่อมาครับคือสีม่วงนะครับสีต่อมาคือสีน้ำเงินนะครับ สีสุดท้ายนะฮะที่ใช้ได้และใช้ได้ดีครับคือสีขาวนะครับส่วนสีที่วันนี้ เลี่ยงๆเลยนะครับคือสีชมพูนะครับสีเดียวนะฮะ ช่วงนี้มีข่าวแบบดูสะเทือนขวัญเนาะแล้วก็ ดูแบบหดหู่เนาะเรื่องของการทำร้ายกันนะครับแล้วก็เรื่องของจะเป็นเรื่องของการทำร้ายเกี่ยวกับเรื่องความรักนะฮะแล้วก็การสูญเสียแบบปูปรับฉับพลันนะครับเนี่ยสังเกตตั้งแต่ช่วงปีสองปีมาเนี้ยสังเกตไหมฮะคนแบบ ปูปรับฉับพลันกันเยอะขึ้นนะครับถี่ขึ้นนะฮะแล้วไปแบบเหมือนกับ ช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมานะฮะก็เป็นเรื่องเส้นเลือดนะครับเส้นเลือดสมองเส้นเลือดหัวใจนะครับแต่ยุคปัจจุบันก็กลายเป็นฮีทสโตรกนะฮะก็แล้วแต่ว่าจะจับไปสู่โรคไหนเหมือนกันนะฮะมันก็จะอยู่เป็นยุคๆเหมือนกันครับแต่อย่างน้อยให้รู้ว่าไปแบบปูปรับฉับพลันกันเยอะขึ้นนะครับฉะนั้นก็อย่าประมาทกับการใช้ชีวิตนะครับแล้วก็พยายามอย่าให้ร่างกายเหนื่อยเยอะเกินนะฮะสังเกตดีๆครับว่า ถ้ามองหรือว่าอ่านข่าวนะครับ จะแต่ละท่านที่แบบ อยู่ๆก็ สูญเสียไปนะครับ จะสังเกตได้ถ้าอ่านนะฮะว่าก่อนหน้าที่จะเสียนะครับใช้ร่างกายอดนอนนะครับแล้วก็ใช้ร่างกายเหนื่อยเยอะมากครับบางคนออกกำลังกายเยอะนะครับแล้วก็อ้าวรุ่งขึ้นก็หายไปนะครับหรือว่าบางคนทำงานหนักนะฮะทำงานดึกนะฮะแล้วก็หายไปนะครับฉะนั้นบางทีเราจะเวลาผมอ่านข่าวนะฮะเป็นอยู่ๆก็ ไปแล้วนะครับแล้วก็จะพยายามดูว่าก่อนหน้านั้นนะครับมันมีอะไรที่คล้ายๆกันบ้างหรือซึ่งพออ่านไปอ่านมาก็จะมีจุดสังเกตอย่างคือนอนดึกนะฮะแล้วก็ใช้ร่างกายเยอะคืออาจจะทำงานเยอะออกกำลังกายเยอะเกินนะครับแล้วก็ไม่ได้พักผ่อนนะครับหรือมีความเครียดต่างๆนะครับเนี่ยบางทีมันก็เป็นที่มาเรื่องของเส้นเลือดนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังกันมากๆครับรวมถึงช่วงนี้ข่าวสะเทือนใจเยอะนะฮะในเรื่องของการทำร้ายกันนะฮะ เราก็ต้องบางทีมันก็เลือกยากเนาะว่าการที่จะมีคู่มีแฟนนะฮะจะเลือกแบบไหนที่แรกๆเขาก็ต้องเอาสิ่งดีๆมาให้เห็นกันอยู่เสมออยู่แล้วถูกไหมฮะก็ต้องเป็นคนใจดีใจเย็นมีเมตตามีความน่ารักมีความ entertain นะฮะหรือว่ามีความตลกขบขันนี่คือมันจะคล้ายๆกันนะฮะ pattern ในความใกล้ชิดแล้วก็ในการที่นำเสนอนะฮะแต่พอผ่านไปบางทีมันก็กลายเป็นคนนึงนะฮะกลายเป็นหึงหวงกลายเป็น แบบ ขั้นแรงรุนแรงนะครับไปเรื่อยๆนะครับจากนั้นก็ ดูแลนะฮะคนใกล้ตัวนะครับบางทีมันก็มาจากเรื่องการเลี้ยงดูกันเนาะถ้ามองในมุมตั้งแต่เด็กแต่เล็กนะครับหรือว่าการใช้ชีวิตนะครับบางทีมันก็มีสัญญาณบอกแล้วว่า คนไหนอันตรายไม่อันตรายนะครับโอเคนะฮะผมเชื่อว่าหลายคนที่มีลูกมีหลานก็ห่วงๆนะฮะกับเรื่องของการที่เขาจะมีแฟนนะครับในช่วงนี้เนาะโอเคครับมาดูเออวันก่อนนะครับช่วงนี้ผมว่า สภาวะคนนะครับในช่วงนี้เรื่องของจิตใจเนี่ย มีปัญหากันเยอะสังเกตไหมฮะมันจะมี คำพูดหนึ่งนะครับหรือว่ามีคำคำหนึ่งนะฮะเขาเรียกว่า introvert นะครับมักจะเป็นกัน introvert นะครับ introvert ถ้าใครที่ทราบโอเคนะฮะก็ไม่เป็นไรแต่ใครที่ไม่ทราบ introvert ก็เหมือนกับเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะฮะแล้วก็ไม่ค่อยไม่ชอบเรียกไม่ชอบเข้าสังคมนะฮะแล้วก็ไม่ชอบคุยกับใครนะฮะไม่ชอบคุยกับใครคือไม่ใช่ว่าไม่คุยกับใครนะคือถ้าไม่สนิทเขาจะไม่คุยนะครับแล้วก็ชอบปลีกวิเวกนะครับอืมแต่ว่าไม่ใช่แบบเขาจะไม่คุยกับใครเลยเขาจะไม่ปฏิสัมพันธ์กับใครเลยไม่ฮะ introvert นี่คือเขาอยากคุยก็จะคุยกับคนนั้นนะครับแต่ถ้าช่วงไหนที่เขาไม่อยากคุยเขาก็จะหายไปเลยโดยที่เขาก็ไม่ได้โกรธอะไรนะฮะเขาอาจจะหายเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีก็มีนะฮะแล้วพอเขาอยากคุยเขาก็จะไปคุยอะไรอย่างนี้นะครับแล้วปรากฏว่ามันมีประเทศเอสโตเนียนะฮะมีอยู่เมืองเมืองหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นเมืองแบบสวยงามนะเป็นเมืองเก่าๆนะครับเขา สร้างขึ้นเพื่อนะฮะให้กับคนที่เป็น introvert อยู่ในเมืองได้เลยนะฮะ มันเป็นไงรู้ไหมฮะเวลาที่เข้าไปในเมืองนะครับ เวลาเข้าไปในโรงอาหารเนี่ย ก็จะมีที่กดนะฮะแล้วไปเดินพอกดสั่งอาหารปุ๊บอาหารก็จะมาเป็นคอมพิวเตอร์นะฮะแล้วก็วางที่อาหารที่โต๊ะเราก็ไปหยิบมาแล้วก็นั่งโต๊ะใครโต๊ะมันนะครับ อาจจะไม่คุยกันเลยก็ได้เพราะว่า introvert คือบางทีเขาก็ไม่ค่อยอยากมีปฏิสัมพันธ์นะฮะหรือถ้านั่งรถนะครับ ก็จะนั่งแบบเป็นสัดส่วนส่วนตัวก็ไม่ต้องคุยกันนะฮะหรือถ้าจะเข้าซูเปอร์นะฮะ ก็จะไม่มีพนักงานคือคุณจะเข้าไปหยิบของแล้วก็มาสแกนจ่ายด้วยตัวเองนะฮะแล้วเงินมันก็จะตัดบัตรด้วยตัวเองนะครับมันก็ไม่ต้องคุยกับใครนะฮะเนี่ยมันมีโรคแบบนี้ด้วยนะฮะจะอ่านหนังสือจะห้องสมุดหรือว่าจะโรงหนังหรือทำอะไรก็ตามครับมันจะเป็นคนที่ต่างคนต่างอยู่กันนะฮะบางคนบอกโอ้โหมันมีแบบนี้มันจะเครียดตาย คนที่เขามีลักษณะแบบนี้เขาจะรู้สึกว่ามีความสุขหรือว่ามีโลกส่วนตัวแล้วก็ไม่ค่อยยุ่งกับใครนะครับประมาณนี้นะครับเนี่ยมันมีแบบนี้ด้วยนะไอ้นะ โอเคนะครับช่วงนี้ทุเรียนออกนะฮะเพื่อนๆใครชอบทานทุเรียนบ้างนะฮะที่ผมยังไม่ทานเลยครับปีนี้เพราะว่า มันร้อนนะครับแล้วก็ มันเรียกว่ามันน้ำตาลมันเยอะนะครับมันก็อร่อยนะผมชอบทานหมอนทองครับปกติเลยนะครับหมอนทองแล้วก็ เคยทานก้านยาวก็อร่อยนะฮะเพื่อนๆชอบทานอะไรนะครับเขียนมาบอกกันบ้างนะฮะชอบไหมแต่ถ้าต่างประเทศก็ชอบแบบงอมๆหน่อยนะฮะแต่ของบ้านเราจะกึ่งแบบแข็งๆนิดนึงนะฮะอาจจะกรอบข้างนอกกัด กัดแล้วมันจะยวบนิดนึงแล้วก็ข้างในก็เละๆหน่อยนึงฮะนี่คือแบบเราประมาณนี้นะถึงจะอร่อยครับแล้วแต่นะฮะ แต่ก็ระมัดระวังกันบ้างนะครับใครที่จะทานนะฮะวันก่อนผมไปต่างจังหวัดครับแล้วก็ไปวิ่งสนามกีฬานะฮะเวลาผมไปต่างจังหวัดที่ไหนผมจะไปหาสนามกีฬานะฮะเพราะว่าตอนเย็นๆก็จะมีคนวิ่งนะฮะหรือว่าสวนสาธารณะของจังหวัดนั้นนะฮะโอ้โหวันก่อนไปวิ่งหกโมงเย็นนะฮะวิ่งไปโอ้โหเหงื่อแบบพรักเลยนะฮะแล้วเหนื่อยแบบกว่าปกติเยอะนะครับและไอร้อนหกโมงเย็นกว่าแล้วยังขึ้นอยู่นะฮะแล้วก็สปอตไลท์ของสนามเขาก็ส่องนะฮะก็เริ่มมืดแล้วก็ยังเหนื่อยแล้วก็ร้อนครับโอ้โหไม่ไหวเลยก็เลยกลายเป็นว่าช่วงนี้วิ่งได้ไม่เยอะไม่ค่อยทนนะครับแล้วก็ห่วงตัวเองกันนะฮะเพราะว่าอยู่ๆมันป๊อกไปเลยกันนะฮะฉะนั้นก็ ดูแลกันบ้างนะครับที่เตือนก็คือระมัดระวังนะครับทุเรียนนะฮะอาหารที่ทำให้ร่างกายมันร้อนนะฮะรวมถึงออกกำลังกายเบาๆเพลาๆนะฮะช่วงนี้ป่วยหรือว่าความร้อนนะครับมันทำให้เราช็อตได้นะครับโอเคนะฮะหลักๆก็มาเตือนกันประมาณนี้ครับโอเคเดี๋ยวเราเอาก่อนอื่นนะฮะขอบคุณ Super Thanks นะครับทุกๆวันนะครับขอบคุณมากนะฮะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับทุกวันที่ได้เข้ามาเจอกันนะครับเสมือนกับการมาคุยกันสักสิบนาทีนะฮะช่วงแรกนะครับมันเหมือนกับการเจอนะฮะญาติพี่น้องกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราก็ดูดวงสิบสองราศีต่อครับ ชาวราศีตุลนะครับพิจิกธนูนะฮะเริ่มที่ราศีตุลนะครับ วันนี้ครับคนราศีตุลครับถือว่าเป็นวันที่ระมัดระวังนะฮะกิจกรรมอะไรก็ตามมันมีการเปลี่ยนแผนนะฮะดาวการงานนะฮะคือดาวพระจันทร์โคจรตำแหน่งมรณะนะครับซึ่งดาวการงานโคจรมรณะเนี่ยมันพยากรณ์ได้หลายนัยยะนะฮะเอาเรื่องแรกคือ เปลี่ยนแผนการงานก่อนนะครับอะไรที่ทำหรือว่านัดหมายมันไม่แน่ไม่นอนนะครับนี่คือเรื่องแรกครับเรื่องที่สองนะฮะ บางคนอาจจะมีเหตุให้เดินทางไกลนะครับนะบางคนอ่าวันนี้เตรียมไปต่างจังหวัดบางทีบางคนนี้กลับบ้านนะฮะบางคนวันนี้ไปต่างประเทศนะฮะคือมันเป็นสถานที่ที่เราไม่ค่อยได้ไปนะครับแล้วก็ที่สามครับช่วงนี้มันมีดวงแบบ เรียกว่าทำอะไรก็ตามนะครับอยู่ๆนะฮะจะได้เจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานแปลว่าวันนี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างที่เราไม่ได้คาดคิดเกิดขึ้นนั่นเองนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแผนการแผนงานหรือว่าเลื่อนนู่นเลื่อนนี่นะฮะ แปลว่าวันนี้คุณต้องใจหนักแน่นถ้าเกิดเหตุอะไรที่มันไม่เป็นไปตามที่เราตั้งใจนะครับใครทำงานวันนี้นะฮะก็อย่างที่บอกครับว่า ระวังงานตกหล่นผิดพลาดเล็กๆน้อยๆได้นะครับทีนี้ครับข้อดีนะฮะของคนราศีตุลเนี่ยวันนี้ถ้าจำเป็นจะต้องคุยเจรจาติดต่อต่อรองในเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จนะครับ แล้วก็ถ้าป่วยไข้ไม่สบายจะค่อยๆฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้นนะแล้วก็อีกอย่างในช่วงนี้นะฮะมุมดาวมีดวงนะครับได้เซอร์ได้ว่าได้ของบางอย่างที่เราอยากได้ครับบางทีอาจจะได้ซื้อของที่เราอยากได้มานานครับช่วงนี้การหมุนเงินหมุนติ้วๆเลยนะฮะแต่ว่าหมุนแล้วมีเงินเข้าพิเศษถ้าค้าขายวันนี้ขายดีนะครับแล้วก็ทำกำไรพิเศษด้วยนะฮะสิ่งที่ต้องระมัดระวังดาวพระจันทร์โคจรเป็นมหาอุดนะครับอยู่ตำแหน่งมรณะนะครับข้อหนึ่งคือช่วงนี้อยู่ๆใจคอหดหู่นะฮะอารมณ์พระจันทร์คืออารมณ์นะ พอเข้ามรณะนะครับอารมณ์แปรปรวนนะฮะอารมณ์แปรปรวนอารมณ์เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นก็เดี๋ยวลงอะไรนะครับฉะนั้นเวลาคุยกับใครวันนี้ใครที่พูดไม่เข้าหูนะฮะคุณจะอารมณ์ปริ๊ดเลยฮะส่วนใครที่แบบพูดแล้วทำให้เราแบบจิตตกก็จะดิ่งปุ๊ดเลยนะฮะฉะนั้นวันนี้พยายาม อยู่กับคนที่มีพลังงานบวกนะครับเพราะว่าเขาจะทำให้เราอารมณ์ดีแล้วก็อารมณ์ขึ้นไวมากอารมณ์ดีๆนะฮะส่วนถ้าวันนี้อยู่กับคนที่พลังงานลบนี่เขาจะทำให้เราแบบจิตหดหู่ไม่ดูไม่แลฉะนั้นช่วงนี้ค่อนข้างแย่นะครับในช่วงนี้ถ้าสมมติว่าอยู่ใกล้คนพลังงานลบนะฮะเลี่ยงๆนิดนึงนะครับความรักเด่นนะครับการพบเจอพูดคุยไปไหนมาไหนหรือก็ทำกิจกรรมอะไรก็ตามวันนี้กลับดีเฉยนะฮะวันนี้เหมาะกับการอยู่กับคนที่เรารักหรือว่าจีบใครก็ตามนะครับเงินหมุนได้ค่าใช้จ่ายได้ซื้อของที่ถูกใจครับแต่ระมัดระวังของหายแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของการซื้อของปุบปับฉับพลันนะครับบางทีมีรายจ่ายที่เราคาดไม่ถึงเกิดขึ้นนะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายจุกเสียดแน่นท้องร้อนในครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องดวงตาสายตาเริ่มมีปัญหาแล้วนะฮะส่วนท่านนี้นวัยสวครับดวงตานี่มาแล้วนะครับมาเลยครับดวงตาวันนี้แล้วก็ จุกเสียดแน่นท้องมีอาการปวดคอครับหรือว่านอนตกหมอนนะฮะปวดหลังปวดคอร่างกายช่วงนี้เหมือนกับกล้ามเนื้อแปลกๆนะครับโอเคต่อมาชาวราศีพิจิกครับกิจกรรมภารกิจครับวันนี้เป็นวันที่เด่นนะครับในเรื่องของการทำเรื่องสำคัญนะครับ วันนี้ดาวพระจันทร์โคจรเล็งนะฮะ อยู่คู่กับดาวพระศุกร์นะฮะพระจันทร์โคจรเป็นมหาอุดพระศุกร์โคจรเป็นเกษตราธิบดีครับ มันหมายถึงเรื่องของกิจกรรมที่ทำหนึ่งมีความราบรื่นขึ้นข้อสองการคุยเจรจาติดต่อต่อรองดีข้อสามนะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือนี่คนหลอกลวงนะฮะ ระวังคนเลื่อนนัดผิดนัดหรือว่ามีการหลอกอะไรบางอย่างเรานะครับบางทีเนาะระวังเรื่องของมิจฉาชีพเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะครับคนราศีพิจิกครับวันนี้มีมีเหตุนะฮะให้จะดูยุ่งๆหน่อยนะครับในช่วงครึ่งวันหลัง ตั้งแต่บ่ายเป็นต้นไปนะครับจนถึงหัวค่ำนะฮะวันนี้จะดูยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นมีอะไรที่ แบบตึงเครียดนะฮะหรือบางทีมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ไม่แน่ไม่นอนครับบางทีอาจจะมีภารกิจที่ยุ่งยุ่งในช่วงตั้งแต่บ่ายเป็นต้นไปที่หนักหน่วงหน่อยนะครับก็โอเคนะเตรียมร่างกายพร้อมเตรียมใจพร้อมนะฮะแต่ข้อดีคือไอ้สิ่งที่มันจะวุ่นวายนะครับมันสำเร็จนะครับในภารกิจที่คุณทำอยู่ในช่วงวันนี้นะครับถือว่าวันที่ดีแต่ยุ่งๆแค่นั้นเองนะฮะแล้วก็มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ การเจรจาต่อรองสำเร็จอย่างที่บอกนะฮะแล้วก็ข้อดีอย่างมีโชคฟลุกๆนะฮะบางทีอาจจะเป็นโชค เป็นเงินก็ได้นะฮะหรือเป็นลาภปากของอร่อยมาทานมีคนมาพาไปชวนไปทานของอร่อยนะฮะหรือว่าได้ไปในที่ที่เราอยากไปไปเที่ยวกับคนที่เรารักนะครับนี่แหละจุดเด่นนะฮะดวงการเงินนะฮะในช่วงนี้เงินหมุนทันนะครับถ้าสมมติว่าคุณเดือดร้อนเรื่องเงินทองจะมีทางแก้ทางออกแล้วก็เตรียมการเงินเป็นก้อนไว้หน่อยครับมันจะมีเหตุปัจจัยให้ต้องแบบหมุนเงินเยอะขึ้นนะฮะมีเหตุปัจจัยให้ต้องแก้ปัญหานะครับในเรื่องต่างๆที่เราจำเป็นต้องพบเจอนะครับในช่วงนี้นะถ้าเป็นอะไรก็ตามช่วงนี้อาจจะต้องใช้เงินในการแก้ปัญหานะครับก็ เตรียมความพร้อมนิดนึงแล้วกันนะค้าขายดีนะฮะวันนี้เด่นเรื่องการค้าขายคุณยิ้มแย้มแจ่มใสทั้งวันแล้วกันโชคลาภจะมานะครับเนี่ยดาวศุกร์กับดาวจันทร์โคจรเล็งแบบนี้มันคือความสุขนะฮะพยายาม ฝืนๆหน่อยนะครับบางทีอาจจะไม่สุขก็ได้ฮะแต่ว่า มันก็ยิ้มแย้มแจ่มใสไว้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวมันจะมีแรงดึงดูดทำให้เรื่องที่เครียดๆมันเบาบางลงแล้วก็คนช่วยเหลือมาแล้วก็มีข่าวดีมีคนช่วยเหลือมีคน เรียกว่าทำให้เรามีความสุขนะครับนี่ถือว่าวันนี้อุปสรรคมาหลายเรื่องอยู่หรือภารกิจไม่ราบรื่นแต่มีคนช่วยเหลือสุดท้ายแก้ปัญหาได้สุดท้ายจัดการอะไรที่เราเครียดกังวลได้สำเร็จประมาณแบบนี้นะครับโอเคนะแล้วก็ต่อมาฮะเรื่องของความรักนะครับช่วงนี้คนที่โสดนะฮะจะบอกว่าคนที่โสดในดวงเด่นนะฮะในการพบเจอพูดคุยปฏิสัมพันธ์กับคนที่คุณชอบนะครับมันมีข้อนึงครับในช่วงนี้คนราศีพิจิกนะฮะเป็นราศีหนึ่งที่มีโอกาสนะครับที่จะมีคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานะครับไปที่ให้ระมัดระวังด้วยแหละแล้วก็ใครที่มีคู่หรือมีแฟนอยู่แล้วนะครับ ช่วงนี้การพูดคุยจะสนิทกันมากกว่าเดิมนะครับมีโอกาสไปไหนมาไหนด้วยกันนะครับมีความสุขเป็นพิเศษในการที่จะทำกิจกรรมอะไรร่วมกันนะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันที่เด่นในเรื่องของความใกล้ชิดนะ แล้วก็ถ้ามีปัญหาเรื่องสำคัญนะครับก็จะเคลียร์กันได้นะฮะส่วนคนที่แบบโสดนะครับช่วงนี้จีบใครมีโอกาสจีบติดนะช่วงนี้คุยแล้วมันมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันมากยิ่งขึ้นนะครับฉะนั้นถ้าชอบใครวันนี้ก็ลองคุยกับเขาก็ได้นะฮะหรือว่าอย่างน้อยก็หยอดหยอดไปบ้างเนาะมันก็จะมีอะไรที่จะทำให้เราใจฟูขึ้นมาครับในช่วงวันนี้ย้อนกลับมาได้นั่นเองนะครับโอเคนะฮะสุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้มีความดันต้องระมัดระวังครับร้อนในเจ็บคอนะครับช่วงนี้ร่างกายไม่ค่อยสบายและสบายตัวเนาะระวังเรื่องของภูมิแพ้นะครับส่วนท่านที่วัยสวนะครับที่ต้องระมัดระวังคือดวงตาสายตามีปัญหาแล้วก็มีการวิงเวียนศีรษะแล้วก็ช่วงนี้มีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆระมัดระวังร่างกายด้วยนะครับต่อมาฮะชาวราศี ธนูนะฮะ ผู้ที่เกิดในราศีธนูครับกิจกรรมภารกิจครับ วันนี้เป็นวันที่ มีอุปสรรคนะฮะเออถ้าเราตั้งใจทำอะไรก็ตามวันนี้จะดูยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นหลายเรื่องหน่อยนะครับดาวพระจันทร์ดาวพระศุกร์ โคจรเรือนภพอรินะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีปัญหานะครับเรื่องของการคุย หรือว่าคนไม่อำนวยความสะดวกเรานะครับฉะนั้นวันนี้คุณก็จะใช้ความพยายามเยอะหน่อยนะครับในการทำอะไรให้สำเร็จสักอย่างหนึ่งในวันนี้นะฮะแต่ข้อดีคือมันก็สำเร็จนะครับมันมีอย่างครับในช่วงนี้คนราศีธนูนะฮะถ้าตั้งใจทำอะไรก็ตามจะสำเร็จในเรื่องสำคัญสำคัญด้วยนะบางทีคุณอาจจะอยากคุยเรื่องสำคัญกับใครหรือว่ามีโอกาสที่จะเดินทางไปไหนนะครับหรือว่าคุยเรื่องผลประโยชน์เรื่องอะไรนะครับคือวันนี้ภารกิจหลากหลายอย่างที่เราต้องทำไม่ว่าบางคนอาจจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานหรือเรื่องความรักนะครับดวงสำเร็จนะฮะนี่คือจุดเด่นแล้วก็ประการต่อมาคนราศีธนูครับระยะเนี้ยมันมีค่าใช้จ่ายที่เยอะขึ้นนะฮะช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ มุมดาวเกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่ายก็เริ่มหมุนแหละแล้วก็มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินสดในช่วงวันนี้นะครับมันเป็นการไหลออกอย่างต่อเนื่องเพราะว่าวันนี้อาจจะต้อง ซื้อของที่จำเป็นแล้วก็มีโอกาสนะครับที่จะแก้ปัญหานะครับเรื่อง หรือว่าอะไรที่มันจุกจิกนะครับช่วงนี้มีเรื่องจุกจิกกวนใจไม่ค่อยสบายใจนะครับมันอาจจะต้องรีบแก้นะครับหรือว่ามีคนมาขอความช่วยเหลือก็สามารถช่วยเหลือได้ครับทีนี้ฮะมันต้องบอกว่าวันนี้เงินงานสังเกตไหมฮะว่ามันมีอุปสรรคจุกจิกหลายอย่าง แต่ท้ายที่สุดเราจะแก้ปัญหาแต่ละอย่างได้พยายามใจเย็นๆในการแก้แล้วก็มีสมาธิแล้วก็ระมัดระวังอารมณ์นะฮะ วันนี้จะมีคนที่ทำให้คุณแบบ อารมณ์หงุดหงิดแล้วก็อารมณ์แปรปรวนนะครับเราต้องนิ่งๆไว้แล้วค่อยๆแก้ทีละเรื่องนะครับแก้ไปยิ้มไปก็ได้นะฮะแต่อย่าบูดบึ้งอย่าใช้อารมณ์ในการคุยนะ ถ้าใช้อารมณ์วันนี้หลายอย่างมันจะพังเลยนะฮะ นี่แหละคือสิ่งที่เป็นกุญแจนะครับสำคัญว่าช่วงนี้ต้องใจเย็นหนักแน่นแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับความรักนะฮะระยะในช่วงนี้นะครับความรักเด่นนะฮะ ถ้าโสดอยู่นะ แล้วคุยกับใครครับวันนี้โอกาสที่จะคุยแล้วสนิทกันมากกว่าเดิมก็มีครับส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วนะครับช่วงนี้มุมดาวความรักก็ถือว่าเป็นช่วงที่ ดวงความรักเด่นนะฮะมันมีอย่างครับในช่วงนี้นะถ้าสมมติว่าอยากให้เขาทำอะไรให้นะครับวันนี้ก็คุยนะฮะคุยใกล้ชิดหรือมีโอกาสที่จะมีปฏิสัมพันธ์นะครับในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะฮะในการที่จะให้ช่วยนะครับหรือถ้าทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่นะฮะก็ให้ช่วยนะครับหรือว่าให้หรือคุยกับเขาก็ได้นะครับบางทีให้ช่วย แบบอย่างงอนนานอ่าหรือว่าทะเลาะกันอยู่ก็พยายาม หาเรื่องคุยกับเขานะฮะให้เขาช่วยนู่นช่วยนี่อะไรก็ตามนะครับคือมันต้องมีกุศโลบายให้ ให้ดึงให้เขาเข้ามาครับนี่คือวันนี้จะสำเร็จนะครับแปลว่าวันนี้การพูดคุยโน้มน้าวหรือว่าอาจจะหาเรื่องนะครับอะไรก็ตามที่ทำให้มันกลับมาใกล้ชิดกันก็จะสำเร็จนะครับนี่นะจุดเด่นนะฮะโอเคนะผมมองว่าคนราศีธนูเนี่ย ช่วงนี้วุ่นเงินงานความรักแต่ว่า มันก็มีทางออกของมันได้เสมอนะครับแปลว่าถ้าสมมติว่าใครที่มองวันนี้มันจะราบรื่นสบายๆไม่สบายครับมันจะไม่ชิลนะฮะอาจจะมีปัญหาขลุกขลักบ้างหรือว่าจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่น มีอะไรที่แบบแทรกด่วนต่อเนื่องเดินทางนะครับแต่สุดท้ายก็จะแก้ปัญหาแต่เรื่องสำเร็จได้ด้วยดีนะครับโอเคเนาะแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของ สุขภาพร่างกายครับ ช่วงนี้คือปวดหัวความดันแล้วก็ร้อนในนะครับ ถ้าอยู่ในวัยสวนะฮะวันนี้คือปวดหลังคอบ่าไหล่แล้วก็ระวังเรื่องของเวียนหัวหรือว่าความดันนะครับผมพูดเรื่องความดันนะฮะช่วงนี้ยิ่งอากาศหน้าร้อนนี่ใครเป็นความดันนี่โอ้โหยิ่งแบบน่ากลัวมากเลยเนาะต่อมาครับ บทสรุปฮะคนราศีตุลนะฮะเสน่ห์ราศีตุลเสื้อผ้า วันนี้เน้นสีเข้มๆนะครับ โงเ่เฮงเด่นใบหน้าครับวันนี้ดวงตานะครับแล้วก็ผิวหน้าเกลี้ยงเนียน ล้างหน้าสะอาดนะครับหรือว่าอาจจะเปิดหน้าผากเลยฮะบางทีแบบ ทำให้หน้าเรียกว่าให้เห็นใบหน้าให้เยอะที่เยอะที่สุดนะครับถ้าทำได้นะครับบางคนไว้ผมมาอะไรเงี้ยถ้าเปิดได้ก็เปิดนะครับนี่แหละมันจะมีแรงดึงดูดนะครับเรื่องดีๆเข้ามาเนาะแล้วก็กิจกรรมครับวันนี้ภารกิจที่ทำถือว่าเป็นวันที่เหมาะกับการคุยเจรจาต่อรองเป็นวันที่ต้องระวังเรื่องของเงินทองนะฮะอันนี้ที่ต้องระวังคือเงินทองนะครับแล้วก็ช่วงนี้ ดาวประจำตัวอยู่ตำแหน่งมรณะนะครับก็ระวังป่วยไข้ไม่สบายแล้วก็ เรื่องของการงานนะครับถ้าใครที่ทำงานวันนี้เตือนนิดนึงฮะมันมีดวงแบบหลุดเล็กๆน้อยๆพยายามมีสมาธิการทำงานหน่อยแล้วก็ วันนี้ได้ไปในที่ที่เราอยากไปได้กินของอร่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนนะฮะมันจะมีคนกวนประสาทหรือว่าทำให้เราโมโหนะฮะใจเย็นๆหนักแน่นไว้นะครับแปลกนะวันนี้หลายราศีนะฮะที่เจอคนรอบข้างทำให้เราหงุดหงิดนะฮะฉะนั้นตุลต้องระวังด้วยนะครับต่อมาครับชาวราศีพิจิกครับ เสน่ห์นะฮะ วันนี้เสื้อผ้าอ่าวันนี้เน้นทูโทนสองสีละ โงเ่เฮงเด่นใบหน้าครับวันนี้ใบหน้าเกลี้ยงเนียนล้างหน้าสะอาดแล้วก็ดวงตาให้มีพลังนะครับร่างกายมีกลิ่นหอมด้วยนะครับ ราศีพิจิกกิจกรรมนะฮะภารกิจวันนี้มีดาวพระจันทร์เกิดดาวพระศุกร์โคจรเล็งนะครับ พร้อมกับดาวมฤตยูด้วยนะฮะดวงความรักเด่นนะครับสมมติว่าคุณจีบใครอยู่แล้วก็อยากจะคุยอยากจะเดินทางไปด้วยกันหรือไปไหนมาไหนด้วยกันหรือว่าจะแก้ปัญหาอะไรต่างๆนานาด้วยกันนะฮะปฏิสัมพันธ์ช่วงนี้มันจะมีโอกาสจะสนิทกันมากกว่าเดิมนะครับ สำหรับคนที่โสดนะฮะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับความรักช่วงนี้ก็สามารถให้เขาช่วยเหลือในเรื่องต่างๆนานาได้ครับมันมีอุปสรรคในการเปลี่ยนแปลงแผนงานนะครับ หรือแผนการเดินทางนะฮะหรือแผนของวันนี้นะครับมันจะมีการสลับปรับเปลี่ยนเล็กน้อยมันไม่ตรง ไปตามที่เราตั้งใจนะครับทีนี้ ดาวพุธกับดาวราหู โคจรในเรือนภพอรินะครับก็จึงต้องระมัดระวังหนึ่งคนใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบาย ข้อสองนะฮะระวังของหาย ข้อสามนะครับในช่วงนี้อย่างที่บอกเขาว่าอารมณ์แปรปรวนเพราะว่าอาจจะมีใครที่ เปลี่ยนแผนงานเราหรือว่าทำอะไรที่เราแบบไม่พอใจนะครับฉะนั้นระวังอารมณ์กับคำพูดวาจาแล้วกันนะครับแต่โดยรวม เรื่องของผลงานเป็นที่น่าพอใจแต่คนจะสร้างปัญหาวันนี้ให้แก่เราทำให้อารมณ์เราไม่ค่อยดีนะครับระวังผู้มิจฉาชีพด้วยนะโอเคครับต่อมา ธนูฮะเสน่ห์ราศีธนูครับเสื้อผ้าวันนี้เน้นทูโทนสองสีเช่นเดียวกันนะครับ หนูเห็นเด่นใบหน้าครับวันนี้นะฮะอยู่ที่ผิวหน้าเกลี้ยงเนียนครับแล้วก็ปากให้ดูโดดเด่นนะครับกิจกรรมภารกิจวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดี ในเรื่องของการทำเรื่องสำคัญการเดินทางประสบความสำเร็จ มีดวงพระจันทร์กับพระศุกร์นะฮะโคจรเป็นอรินะครับช่วงนี้เรามาระวังเรื่องของการหมุนเงินใช้เงินมันจะมีเหตุใช้เงินเยอะหน่อยนะฮะแต่ก็หมุนเงินได้ทัน แล้วก็ข้อดีนะครับคือการเดินทางไปไหนมาไหนจะประสบความสำเร็จบางทีจะคุยเรื่องผลประโยชน์โอเคได้ หรือจะทานอาหารวันนี้ได้ของอร่อยนะฮะแต่ว่านิดนึงในช่วงนี้ ดาวศุกร์กับดาวจันทร์นะฮะโคจรเขาเรียกว่า อยู่ตำแหน่งเรือนภพอรินะครับฉะนั้นระมัดระวังควรจะมีความขัดแย้งเล็กๆนะฮะกับผู้ใหญ่แล้วก็มีเหตุให้ระวังของหายนะครับ ของใช้ส่วนตัวนะฮะหายฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของส่วนตัวดูแลดีๆนะฮะข้อดีครับของวันนี้คือเรื่องของ การเดินทางเรื่องของการเงิน เรื่องของการแก้ปัญหานะครับดวงจะสำเร็จในสิ่งที่เราคาดหวังและคาดหวายและคาดหมายและคาดหวังเออคาดหมายฉะนั้นวันนี้ ที่กังวลที่สุดนะครับคืออุปสรรคมันมาก่อนเสมอ ถ้าคุณ แป๊กหรือว่าแบบเออเจออุปสรรคแล้วพอเลยมันจะไม่สำเร็จนะครับแต่ถ้าเจออุปสรรคแล้วโอเคดันทุลังไปนะครับ เนี่ยมันจะสำเร็จตอนนี้นะครับโอเคนะไปแล้วครับโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจเสมอครับพรุ่งนี้เจอกันฮะดูแลสุขภาพร่างกายด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ